สวัสดีครับ สวัสดีป้อแม่ปี้น้องตี้เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางเนาะ หรือร้านรถไถมือสองลำปางนะครับ มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านประจำสัปดาห์ด้วยกันนะครับ ครับผม ในส่วนของอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ ก็อากาศเย็นลงนะครับผม แต่ก็แดดแรงอยู่เนาะครับเนาะ ป้อแม่ปี้น้องก็ฮักษาสุขภาพด้วยกันนะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ หรือร้านรถไถมือสองลำปางเนาะครับเนาะ ติดกับถนนสายท่าล้อห้วยเป้งนะครับ กิโลเมตรที่ 8 นะครับ ฝั่งนี้มุ่งหน้าไปตางอำเภอเมืองปาน หรือน้ำตกแจ้ซ้อนนะครับ ส่วนฝั่งนี้มุ่งหน้าไปตางเทศบาลเมืองลำปางนะครับ ติดกับร้านข้าวแต๋นธานีเนาะครับเนาะ เซาะหาบ่เจอก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0813662756 นะครับ อุปกรณ์มือสองเนาะ มีผานพรวน โรตารี่ หยังก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เมตร 60 ใส่ 40 เนาะ เมตร 90 นะครับ ใส่ 50 นะครับ หรือพวก MU ก็ได้นะครับ ผานบุกเบิกก็มีนะครับ บุกเบิก ผานพรวนนะครับ ขุดมัน ขายตามสภาพนะครับ วันนี้มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านด้วยกันนะครับ รถคันนี้เข้ามาใหม่นะครับ ยันม่า EF51 CT นะครับ รถขนาด 51 แรงม้าเนาะครับเนาะ คันนี้ฮู้สึกจดทะเบียนปี๋ 63 นะครับ เครื่องเกียร์เดิมๆ นะครับ คันนี้ไม่มีรั่วซึมนะครับ ผมเปลี่ยนยางหน้าให้หนึ่งคู่นะครับ คันนี้ใจ๊งานมาประมาณ 1,600 ชั่วโมงนะครับ คันนี้ อึ๊บ สุมาเต๊อะ อึ๊บ นี่ 1,600 ชั่วโมงนะครับ คันนี้เครื่องนิ่มๆ นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีอยู่นะครับ ใผเซาะหานะครับ สำหรับในส่วนของยันม่านะครับ แต่โทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ คันนี้เปิดราคา 330,000 ก่อนนะครับ 339,000 บาทเนาะ ส่วนก๋านผ่อนดาวน์นะครับ เดี๋ยวผมรอรายละเอียดจากในส่วนของยันม่าแคปิตอลไทยแลนด์นะครับเนาะ พามาชมท้ายนะครับ ท้ายก็แห้งๆ เดิมๆ อยู่นะครับ งามอยู่นะครับ นี่เริ่มจากในส่วนของยันม่า ไหนๆ ก็เริ่มยันม่าละ <laughs> ไหลๆ ไปครับในส่วนของยันม่านะครับ กันต่อไปนะครับ YM351A นะครับ คันนี้ราคาเงินสด 469,000 บาทนะครับ หรือดาวน์ 40,000 บาทนะครับ ผ่อนงวดย่อยเดือนละ 2,000 บาท 11 เดือน งวดใหญ่นะครับ 85,000 บาทนะครับ 7 ปี กับยันม่าแคปิตอลไทยแลนด์นะครับ นี่สีเดิมๆ นะครับ รถสีเดิมๆ นะครับ คันนี้ใช้งานไปเพียงแค่ 700 ชั่วโมงนะครับ ใช้งานไปเพียงแค่ 700 ชั่วโมงเองนะครับ รถจดทะเบียนปี 66 นะครับ ท้ายเดิมๆ PTO ยังไม่เคยใช้งานนะครับ ใครหาอยู่นะครับ รถสวยๆเดิมๆนะครับ ใช้งานน้อยนะครับ โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0813662756 นะครับ ยันม่า ขายสดหรือ ดาวน์นะครับ แล้วก็ผ่อนกับในส่วนของยันม่าแคปิตอลไทยแลนด์เนาะ ส่วนคันถัดไปนะครับ YM 357A นะครับ รถขนาด 57 แรงม้าเนาะ คันนี้จดทะเบียนปี 66 เช่นกันนะครับ แต่ใช้งานมา 2,000 ชั่วโมงนะครับ รถสีเดิมๆทั้งคันเลยนะครับ ราคา 469,000 เช่นกันนะครับ ส่วน ดาวน์เพียงแค่ 40,000 นะครับ ผ่อนเดือนละ 2,000 นะครับ แล้วก็งวดใหญ่ 85,000 บาท ผ่อน 7 ปีกับยันม่าแคปิตอลไทยแลนด์นะครับ รถเดิมๆนะครับ คันนี้ผมเซอร์วิสให้แล้วนะครับ คันนี้ผมเซอร์วิสให้แล้วนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรอง เรียบร้อยแล้วนะครับ ยันม่ามีผ่อนดาวน์นะครับ กับยันม่านะครับ ส่วนคูโบต้านะครับ ขายสดหรือผ่าน ธ.ก.ส. เท่านั้นนะครับ คันนี้เข้ามาใหม่เนาะครับเนาะ เป็น คูโบต้า 5018 นะครับ คันนี้เป็นตัว DT ครับ รถจดทะเบียนปี 60 เนาะ คันนี้ใช้งานมา 1,500 ชั่วโมงนะครับ ยางเดิมติดรถมาตั้งสี่เส้นนะครับ มีเก็บสีใบมีดหน้ามาหื้อนะครับ สีหัวเก๋งสีเดิมๆนะครับ ในห้องโดยสารเรียบร้อยดีนะครับ เบาะเดิมๆนะครับ ใผหาอยู่นะครับ สำหรับคูโบต้า L5018 DT นะครับ ท้ายก็แห้งๆดีอยู่นะครับ คันนี้ 1,500 ชั่วโมงนะครับ รถปี 60 เนาะครับเนาะ ราคา 419,000 บาท 419,000 บาทครับ เครื่องเดิมๆนะครับ คันนงคันหน้าโอเคอยู่นะครับ คันนี้มีอุปกรณ์สองอย่างนะครับ มีใบดันหน้าแล้วก็ผานหกตราช้างเนาะครับเนาะ L5018 DT เนาะครับ คันถัดไปนะครับ L4018 SP เนาะ คันนี้รถจดปี 66 นะครับ คันนี้ก็ ติดมัดจ๋ำลูกค้าแป้นะครับ เปิ้นเดินเรื่อง ธ.ก.ส. อยู่เนาะ ครับ ขอบคุณมากครับ คันถัดไปนะครับ L5018 DT นะครับ คันนี้รถจดปี 63 นะครับ ใบดันหน้าสีเดิมๆนะครับ ใบดันหน้าเดิมๆเนาะ คันนี้รถสีเดิมๆนะครับ แป๊บโอเคอยู่นะครับ คันนี้ใช้งานไป สุมาเต๊อะ ผมจำบ่ได้ 1,500 ชั่วโมงนะครับ 1,500 ชั่วโมง โอ้ สุมาเต๊อะ คันปุ้นนะครับ 1,400 ชั่วโมง ผมจ๋ำผิด สุมาเต๊อะครับ ส่วนคันนี้นะครับ L5018 DT นะครับ คันนี้รถจดปี 63 นะครับ มีก้อเวทหลังมานะครับ ยางหลังเปลี่ยนใหม่หื้อนะครับ 1,600 ชั่วโมงนะครับ 1,500 ชั่วโมง <laughs> สุมาเตอร์ โอ้ เนาะ ครับ คันนี้เช็คความใจ๊งานหื้อ น้ำมันเครื่องกรองผมจัดการหื้อหมดแล้วนะครับ เช็คเก็บรั่วซึมหยังหื้อหมดละนะครับ ท้ายเก็บสีมาบางๆ นะครับ เรียบร้อยดีอยู่นะครับ ยางสวยๆ นะครับ ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดเนาะครับเนาะ ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัด คานหน้าเดิมๆ อยู่นะ มีเซอร์วิสลูกหมากมาเรียบร้อยละ ใผหาอยู่นะครับ 1,500 ชั่วโมง ใบดันหน้ากับผานหกตราช้างนะครับ L5018 DT รถจดปี 63 นะครับ คันนี้ก็งามอยู่ครับ คันนี้ก็เอาได้นะครับ นะ ถัดมาเป็นคูโบต้า MU 4902 นะครับ รถไร่แท้ๆ รถสีเดิมทั้งคันเนาะครับเนาะ รถจดปี 65 นะครับ เครื่องเดิม เกียร์เดิม แป๊บใสๆ นะครับ นี่สวยอยู่นะครับ รถซีรีส์ M นะครับ 49 แรงครับ 2,000 ชั่วโมง รถจดปี 65 เนาะครับเนาะ ท้ายเดิมๆ แห้งๆ นะครับ คันนี้มีแค่เฉพาะในส่วนของใบดันหน้านะครับ 439,000 บาท 439,000 บาทนะครับ รถไร่สวยๆ ครับ กันถัดไปเป็นเจ้าคุณปู่ LC508 DI Special นะครับ รถจดทะเบียนปี 63 นะครับ 2,900 ชั่วโมงนะครับ มีเก็บสีตามอายุนะครับ มีเก็บสีใบมีดคานล่างนะครับ แล้วก็ล้อหน้า ส่วนล้อหลังสีเดิมนะครับ สีหัวเก๋งสีเดิมนะครับ คันนี้ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ไฮดรอลิกขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ 2,900 ชั่วโมงนะครับ มีอุปกรณ์ใบดันครับ ตัวโรตารี่นะครับ ก็ 229,000 บาท 229,000 บาทนะครับ หรืออยากหื้อเปลี่ยนในส่วนของยางหลังหื้อเพิ่ม ก็เพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยนะครับ นะ แป๊บเดิมๆ นะครับ ยางหน้าผมเปลี่ยนหื้อใหม่แล้วนะครับ หนึ่งคู่นะครับ 229,000 บาทเนาะ LC508 DI Special นะครับ กันถัดไปนะครับ LC018 SP นะครับ คันนี้รถจดทะเบียนปี 66 นะครับ จดทะเบียนปี 66 ใช้งานมา 600 ชั่วโมงนะครับ ใช้งานมา 600 ชั่วโมงนะครับ รถสีเดิมๆ นะครับ รถสีเดิมๆ ทั้งคัน พื้นฐานรถไร่มาเนาะ ลูกมงลูกหมากเดิมนะครับ แป๊บเดิมๆ อยู่นะครับ เครื่องมาร์กเดิมๆ นะครับ เครื่องไม่เคยแกะนะครับ ยางสภาพ 80% บวกนะครับ ได้ชุดยางของในส่วนของโอตานี่นะครับ โอเคนะครับ สวยอยู่ สวยอยู่ รถสีเดิมๆ ครับ มีการใช้งานนะครับ ก็นี่ใช้งานเพียงแค่ สมมติก็นี่ใช้งาน 800 ชั่วโมงครับ ใช้งาน 800 ชั่วโมงเนาะ ท้ายโอเคอยู่ครับ ท้ายสีเดิมๆ นะครับ ท้ายสีเดิมๆ ไม่เคยแกะนะครับ ท่อนคลัตช์นะครับ ก็นี่ 409,000 บาท 409,000 บาท ท่อนคลัตช์ยังบ่เคยตัดเลยนะครับ ลูกหมากศูนย์ทั้งสองข้างนะครับ เครื่องเกียร์โอเคนะครับ สีเดิมๆ นะครับ สีเดิมๆ เนาะ นี่มีร่องรอยตามการใช้งานนะครับ ครับ 409,000 บาทเท่านั้น มีอุปกรณ์ใบดันหน้านะครับ แล้วก็ผานห้าตราช้างเนาะครับเนาะ นี่นะ ส่วนการถัดไปนะครับ L4018 SP นะครับ คันนี้รถจดปี 65 นะครับ ผมเก็บสีในส่วนของใบดันหน้าหื้อเนาะครับเนาะ ยางกับสภาพ 70% 75% อยู่นะครับ ได้ชุดยางของดันลอปมานะครับ มากเมิกชุดคันล่างมีอยู่ครับ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะครับ สีสันเดิมๆครับ รถสีโอเคอยู่นะครับ คันนี้ใช้งานมา 1,300 ชั่วโมงนะครับ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดเนาะ มีอุปกรณ์สองชิ้นเช่นกันนะครับ มีใบดันหน้า แล้วก็ผานห้าตราช้างนะครับ นี่ครับ มากครบหมดครับ แป๊บเดิมนะครับ แป๊บเดิมๆ มีเสียที่เสียรูปนะครับ ลูกหมากเดิมศูนย์มานะครับ ลูกหมากเดิมศูนย์มานะครับ ยังไม่เคยแกะ ยังไม่เคยรื้อเนาะ นี่ 389,000 389,000 นะครับ แล้วก็โซนด้านหลังนะครับ โซนด้านหลังเนาะ มียันมา EF51 อีกสองคันนะครับ คันปู้นเก็บงานเสร็จละ เดี๋ยวจะเปิดตัวนะครับ แล้วก็ L50 เนาะ L50 DT กำลังเก็บรั่วซึมอยู่นะครับ แล้วก็มี L40 ก็ L50 SP นะครับ เดี๋ยวเตรียมล้างนะครับ แล้วก็ 4708 เนาะ 4708 โซนหลังก็พร้อมขายละ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ล้อเก็บหัวซึมเล็กน้อยนะครับ ใครหาอยู่นะครับ สำหรับรถไถมือสองที่เช็คพร้อมใช้งานแบบนี้เนาะ โทรมานะครับ ที่พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปาง หรือร้านรถไถมือสองลำปางนะครับ ร้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ คูโบต้าขายสดหรือผ่าน ธ.ก.ส. เนาะ ส่วนยันม่ามีผ่อนดาวน์กับยันม่าแคปิตอลไทยแลนด์นะครับ มีงวดย่อยแล้วก็มีงวดใหญ่นะครับ ใครหาอยู่นะครับ รถไถมือสองเช็คพร้อมใช้งาน โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0813662756 พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางครับ สวัสดีครับ